สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมแซม ซาวด์เนาะ มาพูดเรื่อง เขมร ทุกคนว่าหรือว่าสื่อทางข่าวนะครับสื่อทางข่าวทุกช่องเนาะ ไม่ว่าจะช่องไหนว่าเขมร ยิงปืนหลายลำกล้อง ไม่เป็น ไม่มีจุดไม่แม่น นะครับ ว่าเขมรโง่นะครับ เขมรไม่ได้โง่นะครับเขมรไม่ได้โง่ มันตั้งใจยิงมาเข้าหมู่บ้านเข้าชุมชนนะครับเห็น ท่านหลายๆท่านคงจะจำได้เนาะวุ้นเส้นว่า ถ้าประเทศไทยปิดด่านหรือว่า ทำผิดขัดแย้งกับเขมร วุ้นเส้นประกาศว่าจะทำให้ไทยเป็น ฉนวนกาซาใช่ไหม ทุกท่านทุก ข่าวทุกช่องนะครับ FC ทุกท่านเนาะคงจะได้ยินว่าฮุนเซนมีปัญญาทำให้ไทยเป็นฉนวนกาซาได้ไงเห็นไหม นี่แหละนะครับ ที่ ยูเครนหรือว่าอะไรนะ ที่ยิงฉนวนกาซานะ เขาจะทำลายชุมชนหมู่บ้าน อันนี้ฮุนเซนเหมือนกันนะครับฮุนเซนเหมือนกัน ทำให้ไทยเป็นฉนวนกาซา ฮุนเซนสั่งให้ยิงเข้าหมู่บ้านเข้าชุมชนเข้าจังหวัด นั่นแหละ จริงๆเขายิงแม่นมีพิกัดเห็นไหมเขาเรียกยิงที่ชุมชนที่ โรงเรียนโรงพยาบาลใช่ไหม ที่คนเยอะๆนะครับ แล้ว เรียกที่ตั้งจุดยิง ก็ตั้งอยู่หลังประชาชนนะตั้งอยู่ใกล้ตลาดบ้านเรือนชาวบ้าน เพื่อว่า ไม่ให้ไทยโต้กลับได้เพราะว่าไทยไม่ยิงเข้าชุมชนนะ หรือว่าเขมรโง่นะครับ เขมรมันฉลาดนะครับ เราเสียเปรียบนะครับ ฉะนั้นแล้วคุณต้องหาทางคิดว่าจะเจาะยังไง เจาะยังไงที่จะยิงเขมรได้เพราะว่ามันไปตั้งปืนใหญ่ไร้ลำกล้องอยู่ติดหมู่บ้านติดชุมชนเนาะ ผมว่านะครับ เรียกปฏิบัติจุดเดียวนะครับจุดเดียวเขมรนี่รับรองว่าไม่กล้าไปตั้งในหมู่บ้านนี่เพราะว่า พอไปตั้งปุ๊บ ชุมชนนั้น จะ ไล่หรือว่าประท้วงอย่ามาตั้งปืนใหญ่ที่นี่เดี๋ยวF16 ยิง หมู่บ้าน เราเสียหายเขาจะไล่ทหารออกไปตั้งที่ใหม่นะ เอาครั้งเดียว จบว่าจบ แล้วทหารนี่ไม่ต้องออกมารบมาศึกตั้งที่มั่นที่ว่ายึดฐานต่างๆอะไรจะพอ ครับปล่อยให้ F16 หรือว่าปืนใหญ่ปืนคอปืนอะไรยิงเข้าไปอย่างเดียว ทำลายปืนไหลลำกล้องทำลายปืนใหญ่จบให้เลี้ยงเสด็จกลับบ้านแค่นั้นเขมรมันก็ แพ้แล้ว นะครับไม่ต้องเอาทหารไปหรอกเข้าไปหรอกเราใช้ ปืนใหญ่ยิงเข้าไปจบ แล้วเราจะไม่มีเกิดการสูญเสีย แค่ลงทุนเอาปืนใหญ่ F16 เข้าไปยิงปุ๊บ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 ทำลาย รถถังรถเกาะยานเกาะทุกอย่างจบเศษเหล็กกองอยู่ในป่านะครับ ผมอยากรู้ว่าเขมรมันจะเก่งแค่ไหน ไม่ต้องเอาเขา ทหารเราไปเสี่ยงครับคลิปนี้นะครับฝากไว้นะครับเนาะ ถนนกาซาแต่คุณทุกคนจำได้เนาะ ช่องข่าวทุกข่าวทุกช่องเนาะว่าเป็นอมรินทร์ช่อง8หรือว่า ต่างๆนะครับที่รายงานว่าเขมรมันยิงเป็นสเปสปะไม่ใช่นะครับ มันเป็นแผนของเขาฮุนเซนสั่งไปทำให้ไทยเป็นถนนกาซา ดังนั้นแล้วคิดใหม่ทำใหม่ตอนนี้นะครับนะช่องแซมซาวนะครับฝากในช่อง YouTube Facebook หรือว่า TikTok นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับก็ฝากในช่องแซมซาวนะครับเนาะ อย่างดีๆมาพูดให้กันฟังเล่ากันฟังเนาะนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็แซมซาวก็จะลงไว้แค่นี้พอแค่นี้นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ